เราดูความสำคัญนิดนึงว่าทำไมนะครับว่าทำไมมันจึงมีความสำคัญสำหรับนัก Content Creator นะครับแน่นอนครับสี่ประโยคหลักก็คือความเป็นทางการนี้ก็จะสร้างความน่าเชื่อถือในของเนื้อหาที่มีความเป็นมืออาชีพ หรือเป็นทางด้านงานอาชีพนะครับ Informal เนี่ยสร้างความแบบความเกี่ยวโยงความเกี่ยวพันและเป็นเป็นความเป็นบุคคลเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากขึ้นก็คือผ่อนคลายนะครับ Persuasive นี่คือเน้นให้อยากกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำตามเราเรื่องการขายนะลงทะเบียนสิหรือคลิกมาสินะครับและ Conversational คือสร้างความผูกพันกันนะครับเป็นลักษณะของการพยายามล้อกับสถานการณ์ของการได้พูดคุยกันจริงๆในชีวิตจริงคือมีการตอบโต้นะครับซึ่งแน่นอนครับการเลือกรูปแบบที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่เพียงแค่มันจะบอกว่าคุณบอกอะไร แต่ว่าหมายถึงคุณจะใช้วิธีการบอกอย่างไรด้วยนะครับและนั่นก็มาสู่แนวคิดในการปฏิบัติว่าถ้าเป็นหนึ่งข้อความแต่สี่รูปแบบจะเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือสอดคล้องกับที่กล่าวไปข้างหน้าแล้วคืออะไรครับการนะครับการทำการโพสต์บ่อยๆ จะช่วยให้คุณได้ความผูกพันกับผู้ชมมากขึ้นและเป็นภาพรวมแบบกลางๆนะครับและพอมาดูนะครับรูปแบบของสไตล์แบบแรกครับ Formal style แบบทางการไงครับ consistent posting นะครับก็คือการโพสต์การวางหัวข้ออย่างต่อเนื่องนะครับได้ถูกทำให้เห็นแล้วว่านะครับมันเพิ่มนะครับความผูกพันกับผู้ใช้เนี่ยในส่วนของดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยประมาณนั้นนั่นเองนะคือหมายความว่ามันมันมีผลจริงๆ และเป็นลักษณะเหมือนการรายงานผลจากการวิจัยจากการศึกษานะครับถ้าสังเกตจะมีลักษณะการใช้ passive has been shown นะครับถูกนำมาแสดงเป็นการถูกกระทำนะครับแล้วก็ไม่มีตัวย่อนะครับใช้เป็นคำเต็มทั้งหมดนะครับแล้วก็มีคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะเป็นวิชาการ significantly นะครับอย่างเป็นนัยสำคัญเป็นต้นนะครับหรือ user engagement คือการผูกพันกับผู้ใช้ซึ่งเป็นภาษาที่เป็นวิชาการมากนะครับแบบที่สอง informal style นะครับแบบไม่เป็นทางการนะการวางข้อความบ่อยๆ แล้วมันก็ตู้มนะครับคุณจะได้รับการไลค์แล้วก็คอมเมนต์มากมายนะครับนะเป็นสำนวนนะครับ Key feature ก็คือสแลงนะครับมีบูมอะไรเป็นต้นหรือ totally อย่างที่ที่สุดเลยนะครับมีการใช้อีโมจินะคือเป็นรูปภาพ แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนกับเพื่อนคุยกันนั่นเองนะครับเป็น casual ถัดมาครับ Persuasive นะครับเป็นสำนวนเชิญชวนนะครับ want more likes and comments อยากได้การกดไลค์เพิ่มขึ้นและมีความเพิ่มขึ้นไหมล่ะนะครับก็เป็นการถามคำถามเชิงกระตุ้นความสนใจนะครับแล้วการโพสต์อย่างเป็นประจำเสียนะครับผู้ชมกำลังรอคุณอยู่นะครับเป็นลักษณะการสร้างคำถามเชิงกระตุ้นความสนใจนะครับเพื่อจะทำให้ผู้อ่านนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยหยุดมาดูสักนิดหนึ่งว่า hook นั่นเองนะครับ call to action ขอให้เริ่มลงมือซะนะเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการกระตุ้นในเชิงบวกผู้ชมของคุณกำลังรออยู่นะนะครับเหมือนกับเร่งให้เราลงมือทำนั่นเอง และสี่ครับ conversational style แบบเดิมนะครับ คุณรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างไรเมื่อไม่มีใครตอบสนองต่อโพสต์ของคุณเลยนะครับ ใช่ครับผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วนะครับ แต่พอผมเริ่มที่จะโพสต์บ่อยขึ้นนะครับ ความผูกพันในสุดมันก็เริ่ม kick in มันก็เริ่มต้นที่จะมีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการเล่าเรื่องราวนะครับซึ่งเป็นลักษณะโดดเด่นของ conversation style เลยนะครับ เล่าว่าเป็นอย่างงู้นฉันก็เคยเป็นและท้ายสุดเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง key feature ก็มาเลยครับเป็น first person perspective นะผมก็เคยเป็นอย่างงู้นเป็นการเล่าเรื่องราว storytelling แล้วก็ใช้สำนวน yeah you know นะครับใช่เลยคุณรู้ใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับและนั่นก็นำมาสู่การใช้ keyword นะครับนะคือคำกุญแจสำคัญเพื่อที่จะทำการระบุได้ว่าโอเค รูปแบบของภาษาเนี่ยคือตัวใดนะครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วซึ่งก็เป็นการขมวดลงมาชัดเจนมากคือว่า Formal style นะครับเป็นบทยาวๆนะครับ ไม่มีการเอาสแลงหรือคำที่เป็นเฉพาะกลุ่มมาใช้นะครับ เป็นคำที่ต้องเป็นมาตรฐาน แล้วก็ไม่มีอีโมจิด้วยนะครับ เป็นการใช้คำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับมืออาชีพในด้านการศึกษานะครับ แล้วก็ใช้รูปแบบของการกระถูกกระทำบ่อยๆนะครับ ข้อมูลถูกทำให้เห็นว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าไงครับ การศึกษานั้นถูกจัดทำขึ้นนะครับเพื่อประเมินถึงผลของสื่อดิจิทัลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับเขาบอกสังเกตตรงไหนครับ มามองหาประโยคที่เป็นประโยคความซ้อนนะครับคือ complex sentence แล้วก็คำศัพท์ที่มีความยาก เช่น examine นะครับ conduct indicate คำที่เป็นศัพท์ที่เขาไม่ใช้ในการสื่อสารปกตินะครับเรื่องกับวิชาการนั่นเอง Informal ล่ะนะครับอย่างที่บอกสแลงครับคือคำศัพท์คำแต่ให้ความหมายที่เปลี่ยนไปใช้คำว่า cool นี่ไม่ได้แปลว่าเย็นแต่หมายถึงว่าเจ๋งนะครับ โอ เอ็ม จี ก็ oh my god อะไรพวกนี้นะครับเป็นคำที่ไม่ใช่ทางวิชาการอยู่แล้วนะครับ emoji นั่นคือการใช้ภาพต่างๆ แสดงอารมณ์นะครับ contraction ตัวย่อนะครับแล้วก็ลักษณะของโทนลักษณะเป็นการเล่นหัวแบบผ่อนคลายนะครับ oh my god นะครับ this app is so cool นะครับนะแอปนี้มันเจ๋งจริงๆนะครับ so เติมเหลือเกินนะครับเติม emoticon ด้วย แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจด้วยนะครับก็คือมองหา emoticon นะครับหาสแลงหรือการใช้ลดคำต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับสะท้อนถึงความเป็น Informal Persuasive แหละครับแน่นอนครับขอให้ทำสักอย่างเริ่มที่คำกริยาเองนะครับร่วมกับเราเลยนะครับลงทะเบียนเลยอย่าพลาดนะนะครับโดยใช้คำ adjectives ที่ค่อนข้างที่จะมีพลังนะครับ amazing นะครับน่าตื่นตาตื่นใจ incredible เหลือเชื่อ ultimate ล่าสุดเลยประมาณนั้นนะครับโดยเป็นลักษณะของเน้นเรื่องของอารมณ์นะครับความกลัวความด่วนเร่งด่วน ความตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มักจะมีในส่วนของคำถามเรียกกระตุ้นความสนใจนะครับอยากจะนะครับตัวอย่างนะครับ อยากจะมีผู้ติดตามมากขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมนะครับนะลงทะเบียนกับเราวันนี้เลยนะครับเพื่อรับเครื่องมือในการสร้างเนื้อหานะครับเป็นต้นโปรดสังเกตตรงไหนครับนะครับดูเช่นคำว่า join คำว่า buy คำว่า get นะครับหมายถึงเป็นการขอให้กระทำนะครับนะหรือวลีที่มันหมายถึงความเร่งด่วนวันนี้ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเวลาจำกัดนะนะครับหรือ adjective ที่มันเขาเรียกว่ามันไม่ธรรมดาเป็นการใช้คำที่ดูมีพลังและจะเป็น persuasive นะครับคือของการเชิญชวน และท้ายสุดครับ conversational อย่างที่บอกครับเป็นบุคคลที่ หนึ่ง กับ สอง คุยกันมี I and you มัน we นะครับนะหรืออาจจะเป็นคำถามคุณเคยอย่างนั้นไหมลองเดาดูซินะครับและแน่นอนครับ relax เหมือนเดิมนะครับเหมือนก็เป็นการพูดคุยกันแบบผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีการสั่งการใช้ interjection นะครับคือคำที่มาคั่นระหว่างที่กำลังคิดหรือเกิดจะตอบไปเออเอออันที่จริงแล้วนะอะไรประมาณนั้นหรือนะครับ ด้วยความจริงใจแล้วเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมเคยโพสต์ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครสนใจด้วยนะครับ คุณเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมนะครับ เป็นการสร้างประโยคคำถามที่กระตุ้นความสนใจนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นธรรมชาติเหมือนเป็นการพูดคุยกันซะมากกว่า เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราว หรือเป็นการถามคำถามกับผู้อ่านนะครับก็คือทั้งหมดสี่รูปแบบนะครับดังนั้นก็มาสู่ practice one ครับนะครับก็คือต้องทำการอ่านประโยคที่ให้มานะครับ และทำการจำแนกว่ามันเป็น formal informal persuasive หรือ conversational นะครับซึ่งหลักๆแล้วก็คือจะให้ลองสังเกตดูตัวคำนะครับคำที่เป็นคำกุญแจที่เพิ่งกล่าวมาสักครู่นี้นะครับ ตรงส่วนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ ก็ลองทดลองทำดูแล้วเราไปดูคำตอบในชั้นเรียนนะครับ และเช่นกันครับ practice two นะครับ ก็ยังคงเป็นรูปแบบของการจำแนกความแตกต่างของสี่ตัวเลือกเพียงแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะของทิกแต่เป็นการเรียก Alpha Bravo Charlie Delta นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ หลาย ๆ อย่างมองแป๊บเดียวก็จะรู้ทันทีนะครับลักษณะของการซึ่งผมก็ได้นำง่ายๆว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ที่มีความซับซ้อนนะ formal นะครับ อะไรที่มองเห็นเป็นอีโมจิเป็นภาพอารมณ์สัญลักษณ์พิเศษต่าง ๆ เนี่ย Informal มาก่อนเลยนะครับ Persuasive ก็จะมีลักษณะของการพยายามที่จะขึ้นต้นด้วยคำกริยานะครับ อยากจะพูดอย่างนี้อย่างนี้หรือร่วมกับเรานะครับทำตอนนี้เลยเร่งด่วนต่างๆนะครับ แต่ถ้า Conversational เหมือนใครสักคนกับเราเล่าเรื่องราวระหว่าง I กับ you นะครับ ก็สี่ตัวนี้เป็นแนวทางง่ายๆเลยนะครับสำหรับ practice two ก็ทำไปนะครับ ยี่สิบ ข้อนะครับ และเช่นกันกับ practice three พูดง่ายคือ สาม practice นี้เหมือนกันเลยครับแต่เพียงแต่การได้เห็นมุมมอง เห็นตัวอย่างเยอะๆของการใช้ภาษาเป็น formal informal persuasive และ conversational นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้นำมาสู่ครับวิธีการวิเคราะห์โทนและ voice นะครับ อย่างที่บอกครับโทนเป็นลักษณะของแนวโน้มของเสียง จริงๆก็ไม่ใช่เสียงซะทีเดียวแต่มันถึงเป็นการใช้ภาษา ซึ่งออกไปอารมณ์ไหนนะครับ แล้วก็ voice นะครับเป็นลักษณะของความเป็นตัวตนของผู้พูดนะครับว่าต้องการจะสื่ออย่างไรซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นการพูดมาจริงๆแต่มันเป็นพูดที่สร้างสารหรือสร้างเนื้อหานะครับผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งสายเราจะจับที่ blogs นะครับแล้วก็ vlog podcast แล้วก็ YouTube scripts นะครับรวมถึงวัตถุประสงค์ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะครับตัวแรกนะครับเราพูดถึงโทนแล้วก็ voice ก่อนนะครับ voice เขาบอกว่าหมายถึงเป็นยี่ห้อนะครับหรือ ตัวตนบุคลิกภาพของตัวผู้ผู้สร้างเนื้อหานะครับซึ่งแสดงออกในสองการเขียนนะครับโดยปกติมันหมายถึงความเขาเรียกเส้นคงวานะระหว่างแพลตฟอร์มนะครับก็คือให้เป็นลักษณะที่ว่ามันควรจะเป็นลักษณะอย่างไร ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ซึ่ง voice เนี่ยเขาก็จำแนกออกประมาณ สี่ ตัวหลักๆครับ มี friendly and casual นะครับ ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นเป็นมิตรเล่นๆ ไม่จริงจัง แบบที่ สอง professional and expert like นะครับมืออาชีพนะครับเหมือนผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับแบบที่ สาม witty นะครับ witty คือลักษณะเหมือนเป็นการใช้สำนวนที่ฟังแล้วมันน่าสนใจฉลาดดี และก็อารมณ์ขัน และท้ายสุดก็คือให้แรงบันดาลใจนะโน้มน้าวให้ทำบางสิ่งบางอย่างเราเรียกว่า voice นะครับ ส่วนโทน โทนมันก็คือล้อกลับไปอันแรกสุดครับก็คือสไตล์นั่นแหละครับว่า ลักษณะของอารมณ์ที่ใช้ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับยังคงล้อว่า ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมายและแพลตฟอร์มที่ใช้นะครับมีอะไรบ้างครับ มี Informative ครับลักษณะของเป็นการให้ข้อมูลนะครับอย่างคือเหมือนเป็นการสอนนะก็จะเป็น Formal นั่นเองนะครับ Persuasive อันนี้สอดคล้องกันก็คือลักษณะที่เป็นลักษณะชวนชวนโน้มน้าวก็จะมีการกระตุ้นความสนใจนะครับ อยากให้ร่วมมืออยากให้ทำด้วยนะครับ Humorous อารมณ์ขันนะครับในเรื่องราวตลกๆเพื่อให้ข้อมูล แต่ Urgent อันนี้ด่วนเลยนะครับยิ่งมีคำว่า today now อะไรเงี้ยเร่งด่วน Reflective นะครับคือลักษณะเป็นการสะท้อนบางสิ่งบางอย่าง อาจจะการได้ความรู้ใหม่มาแล้วเอามาสะท้อนให้ฟัง และ encouraging encouraging มีความคล้ายคลึงเกี่ยวกับ persuasive นะครับคือเป็นการโน้มน้าวให้รู้สึกบางทำบางสิ่งบางอย่าง หรือร่วมมือในการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับนั่นคือ tone กับ voice